ภายในงานพระมหานันทวัฒน์ วัฒนปาโล ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์ทำวัตรเย็น สวดมนต์บทรัตนสูตร และร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีปิดแผ่นทองดวงแก้วเห็นแล้วรวย โดยท่านประธานครับได้ปิดแผ่นทองดวงแก้วเห็นแล้วรวย คือกัลยาณมิตรยุพิน กัลยาณมิตรดิเรก ธรรมปรีชา กัลยาณมิตรดารา กัลยาณมิตรประกิต ศุภพิโรจน์ กัลยาณมิตรพจนี กัลยาณมิตรธวัชชัย กัลยาณมิตรแอน กัลยาณมิตรเพิร์ล กัลยาณมิตรคริส อมรโกศลพันธ์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีกล่าวคำถวายดอกไม้บูชาพระประธาน กล่าวคำถวายกองบุญยานพาหนะ กล่าวคำถวายกองบุญการศึกษา เพื่อเผยแผ่วิชาธรรมกาย พิธีกล่าวคำถวายทอดผ้าป่าสหวาระเดือนคล้ายเดือนเกิด โดยคณะท่านประธานประกอบด้วยกัลยาณมิตรยุพิน กัลยาณมิตรดิเรก ธรรมปรีชา กัลยาณมิตรดารา กัลยาณมิตรประกิต ศุภพิโรจน์ กัลยาณมิตรจิระวรรณ กัลยาณมิตรเดวิด กัลยาณมิตรเอมิลี่ กัลยาณมิตรแอนนี่ จีนาพันธ์ กัลยาณมิตรพัฒน์ อินลาภ และกัลยาณมิตรรติรัตนโอสิริ พร้อมกันนี้ท่านประธานทุกคณะน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อถวายปัจจัยบูชาข้าวพระ เสร็จจากนั้นคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านนะครับร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ครับ